สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานครับ เราก็มารีวิวเจ้ามาร์คไฟครับ ก่อนออกจากอู่ครับ พอดีผมเอามาทำสีไว้นะครับ แต่ก็ไม่มีค่อยมีเวลาเข้ามารีวิวสักเท่าไหร่ครับ วันนี้อ่ารีวิวก่อนส่งงานครับ ตอนจบงานเรียบร้อย นี่ครับ เนียนๆครับ จากช่างท็อปออโต้เซอร์วิสครับ บ้านยางชุมใหญ่อำเภอยางชุมน้อยครับเนี่ยนี่ครับอู่ทำถือว่าโอเคนะครับสำหรับ FC ท่านไหนที่สนใจอยากจะทำสีแมคโครครับนี่นี่แนะนำเลยครับอู่นี้ครับ เนียนครับโอเค นี่ผมไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะครับนี่ผมสั่งขัดเอานะครับ เพราะว่าสีพวกเนี้ยเวลาเราเคลือบแลกเกอร์ เวลาไปโดนกิ่งไม้กิ่งอะไรนี่มันมันจะเป็นรอยอันนี้ครับแล้วเวลาเราเอามาเก็บงานใหม่อีกรอบหนึ่งมันจะเก็บลำบากครับ มันต้องขัดแลกเกอร์ออกหมดถึงพ่นได้ แต่ตัวนี้นี่คือผมไม่ได้สั่งพ่นแลกเกอร์นะดูครับ ความเงาความฉ่ำของมัน นี่ครับ ดูได้เลย เอาไปบ้านเดี๋ยว เก็บใบแท็กครับ เดี๋ยวใส่ใบธงใบแท็กอะไรให้เรียบร้อย สวยครับ ใช้ได้ สั่งขัดน้ำยาครับเนี่ย จะออกมาประมาณเนี้ย เนียนโอเคใช้ได้เลยครับเนี่ย ดูครับ สีเบอร์ตรงครับ สีอาริยะ ผมสั่งสีอาริยะมาเลย ไม่ได้ใช้สีข้างนอก ไม่ได้ใช้สีผสมครับ อาริยะส่งเข้าประกวดสติกงสติกเกอร์ก็แปะครบเรียบร้อยเร็วครับ รถจอดเป็นเดือนครับ ว่าดูมีรอยเปียกรอยแฉะรอยเยิ้มหรือเปล่าครับ แห้งแก๊กครับนี่แห้งจริงๆครับคันนี้ สุดยอดครับ ใบแท็กเจ็ดสิบเซนพอดีพอดีในการขึ้นเทรลเลอร์เลย ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากครับตัวหัวเก๋งครับ เนียนๆครับสติกเกอร์ผมเพิ่งแปะเสร็จเมื่อวานนี้ครับ สวยสติกเกอร์ก็สติกเกอร์ตรงรุ่นเลยครับ เก็บเดิมๆครับ นี่ครับ แห้งสวย คันนี้สวยนะครับคันนี้ ช่วงลงช่วงล่างดี นี่ครับ อ่ะเจ้าโปรเฟียก็มารับแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งปั๊มครับ นี่ดูเงาฉ่ำครับ โอเคใช้ได้เลย เดี๋ยวไปล้างออก นี่ครับ ปั๊มแห้งๆเลยนะครับเนี่ย ไม่มีหลุด ไม่มีหยด ไม่มีรั่วซึมนะครับ คันนี้ถือว่าแห้งมาก เดี๋ยว ปิด พอดีผมเมื่อวานผมชาร์จแบตไว้ครับ สตาร์ทไม่ติด ใครได้คันนี้ไปก็โอ้ ทำงาน สุดยอดเลยครับ ระบบเฟี้ยวฟ้าวมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะไปจูนระบบลงอีกหน่อยนึงครับ พอดีเติมน้ำกันแล้วก็ชาร์จแบตไว้เมื่อวานครับ น้ำกันมันขาด คันนี้ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ นะครับอันนี้ ดูรถที่ที่บ้านผมนะครับ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวปิดฝาก่อน นี่ครับ บูมตัวนี้ก็ดามเป็นเหมือน เอ็กซ์ เอ็ม เลยนะครับ จบปัญหาเรื่องบูมแตกบูมร้าวครับ แต่ตัวนี้เขาดามมาจากนอกนะครับ ผมไม่ได้เอามาดามนะ ดูครับ ห้องสวิงห้องแพร control ครับ แห้งกิ๊บ บอยู่ครับ เพิ่นเข้าไปในบ้านมั้ง เฮ็ดหยังเนาะ กิ๊บเลย เนียนๆครับ บายช่างท็อปออโต้เซอร์วิสครับ นี่ครับ บริการซ่อมสีรถยนต์ขัดสี นี่ แนะนำเลยครับ แนะนำครับ ร้านนี้ ราคาย่อมเยาเป็นกันเองมากครับ ทำได้ตามสั่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถแมคโคร ทำได้หมดครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทร เอ๊ะ เบอร์โทรแกอยู่ตรงไหนนะ ต้องเก็บของออกก่อน เตรียมย้ายรถกลับบ้านครับ อึ๊บ ตอนนี้ก็ฝาปิดระหว่าง อ่า เครื่องกับแพ control ครับ ดูครับ เฟรมเขาก็ หนาครับ สวย โซ่ลิงก์เต็มหมดเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ ครับ นี่ครับ คันนี้ราคาผมว่าจะตั้ง ตั้งเท่าไหร่ดี ยังไม่ได้บวกทุนค่าใช้จ่ายเลยครับ ยังไม่ได้บวกค่าใช้จ่ายเลย เดี๋ยวขอ ขอคำนวณราคาแป๊บ เดี๋ยวจะแจ้งราคาไปอีกทีนึงครับ คันนี้เอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ นี่ ตัวนี้สเปคของเขาก็เป็นใช้เป็นเครื่องมิตซูบิชิครับ หกสูบ หก ดี สามสี่ ครับ ปั๊ม เค สาม วี อ่ะถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นเก๋งเหลี่ยมครับ ซีเรียนสูง เก๋งมาร์คทีครับ ไม่ใช่เก๋งฮอ ฟิล์มเนี่ยผมก็ติดให้ใหม่แล้วครับ ติดฟิล์มใหม่รอบคันหมดเลย แปดสิบ สวย ดำดุ รถถือว่ายังอยู่ในทรงอยู่นะครับ ไอ้ใบที่นี่นะคือคือมันมันงอครับ มันหักผมก็เลยถอดถอดออก ผมซื้อใบใหม่มาเรียบร้อยครับ รอเปลี่ยน ไม่ใช่ปัญหาครับ ผมเช็คเต็มอยู่แล้วครับ เครื่องเครื่องดีครับ ระบบดีคันนี้ โอเคเลยระบบ ก็ใครได้ไปผมก็ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ ก็ถือว่าเป็นรถพร้อมใช้อีกคันหนึ่งครับ ในราคา ราคาตั้งเท่าไหร่ดี เดี๋ยวต้องกดกลับไปกดเครื่องคิดเลขใหม่ดีๆครับ จะได้ไม่พลาด <laughs> ผมว่าโอเคเลยนะ การทำงานเนี่ย รุ่นนี้ผมก็ใช้มา โอ้ หลายคันแล้วครับ บางคนก็ก็บอกใช้ไม่ดีรวนอย่างงู้นอย่างนี้ก็ อืม ที่ผมตามที่ผมสัมผัสนะ ถ้าเกิดเราเช็คดีๆ เช็คเต็มตั้งแต่ที่แรกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็รุ่นนี้ อ่า ก็คือปัญหาของเขาจุดด้อยของเขาคือ อ่า ปลั๊กไฟหรือสายไฟอ่ะ มันกรอบครับ มาโดนความร้อนโดน อ่า น้ำมันไฮดรอลิกสะสมเนี่ย แล้วมันกรอบ มันก็เลยเวลาโดนน้ำแล้วน้ำมันซึมเข้าไปตามปลั๊กไฟครับ เพราะลูกยาง อ่า ตามปลั๊กมันจะมีลูกยางครับ ลูกยางกันน้ำอยู่ แล้วทีนี้ลูกยางมันกรอบครับ มันก็เลยทำให้น้ำเข้าแล้วก็ไฟเดินไม่สะดวก ก็เลยมีปัญหา แต่ถ้าเกิดอยากจบปัญหาก็คือโละชุดสายไฟใหม่ครับ ไม่กี่ตังค์ครับ เปิดศูนย์ได้ มีของตลอดครับ ไม่ใช่ปัญหา คือถ้าเกิดเราทำความเข้าใจรถรุ่นนี้ได้ ก็คือพูดง่ายๆถ้าเกิดเราเข้าใจรู้จุดด้อยของมันคือเราก็รู้จุดแก้ครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรเขาก็โชว์โค้ดขึ้นหน้าจอ แล้วก็โทรปรึกษา โทรปรึกษาผมก็ได้ หรือปรึกษาช่างก็ได้ครับ ช่างทั่วไป ช่างศูนย์ช่างอะไร ปรึกษาได้หมดครับ ไม่น่ามีปัญหา นะครับ ทำใหม่ทั้งคันครับสี แต่ว่าผมทำแบบสเปคเดิมๆครับ ไม่ได้ทำแบบอ่า แบบอ่าทำสีข้ามรุ่นหรือเป็น Mark Five ข้ามเป็น Mark X อะไรประมาณนี้ไม่ได้ข้ามเป็นอย่างนั้นครับ ผมสี รุ่นไหนก็ตามนั้นครับตรงทรงแบบเดิมๆนะครับ ที่ทำสีเพราะว่าสีเก่าคือเขาเคยทำมาแล้วรอบนึงเขาทำมาไม่ดีครับ แล้วมันซีด แล้วมันไม่สวยเลย พูดตรงๆมันไม่สวย ผมก็เลย คนเราก็มีแต่คนอยากได้รถสวยๆครับ ก็เลย จัดเลยครับ จัดเลยทีนี้ก็ ยาวเลยทีนี้ นี่ตามที่ผมจองเอาไปเก็บก็มีเก็บใบแท็กครับ แล้วก็ อ่า มันมีโอลิงโกโทนมือครับที่รั่ว เดี๋ยวเก็บนี่ก็ไม่มีปัญหาครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะเอา ที่มองหารถที่จะไปใช้หน้าแล้งนี้นะครับ ก็คันนี้ก็เป็นหนึ่งคันที่แนะนำครับ อยู่สังกัดเสี่ยเต้ยดินด่วนไม่มีปัญหาแน่นอนครับ รับประกันได้ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ